ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับค่ำคืนนี้อ่ะเรามาดูอีกหนึ่งสมการนั่นก็คือหนึ่งตัววิ่งล่าง รัฐบาลไทย หนึ่ง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สวัสดีล่วงหน้าปีใหม่ไทยนะจะปีไหนๆจะเทศกาลอะไรก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคืออะไรคะ ร้อนนะคะอ่ะมาเราดูสมการนี้ง่ายสั้นกว่าเดิมนะคะ นั่นก็คือใช้แค่สองหลัก ใช้ตำแหน่งหลักสิบล่าง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง ซึ่งตรงนี้สามตัวหน้าสามตัวท้าย เราเรียงตามเว็บไซต์ของไทยรัฐ หากดูสถานที่อื่นใดแล้วไม่ได้เรียบเรียงตามนี้ ก็โปรดอ้างอิงตามแหล่งที่มาดังกล่าว อ่ะสองบวกหกได้แปด แปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดได้หนึ่ง รัฐบาลไทยงวดถัดมาออกห้าห้าแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์และห้าหนึ่ง หนึ่งมาที่หลักหน่วยล่าง วิ่งล่างต่อไปหลักสิบล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามข้ามมาบวกเจ็ดได้ยี่สิบใส่ศูนย์ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออกแปด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ดและห้า ศูนย์ ศูนย์มาณตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง ต่อไปห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เราก็ใส่สี่นะคะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออกแปด หนึ่ง แปด แปด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า สี่และห้า สี่ สี่ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ต่อไปห้าบวกห้าบวกห้าเพราะฉะนั้นห้ารวมกันสามตัว สาม ห้า สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองใส่สองค่ะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออกเจ็ด ห้า เจ็ด ห้า หก สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า หก สามและสาม สอง สองมาที่ตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง ถัดไป หนึ่ง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามบวกเก้าได้สิบสอง สิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดก็ อ่าไม่ออกนะคะ น่าจะแบตหมด ยี่สิบแปดก็ใส่แปดนะคะ อ่าได้แปดงวดต่อไปวิ่งล่าง หนึ่ง เมษายน ซึ่งใช้ตำแหน่งของหลักสิบล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมาหรือไม่แต่ประการใดนะคะ ปีนี้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ แล้วก็ แป๊บเดียวนะคุณผู้ชม ผ่านไปจะสี่เดือนละ มกราคมกุมภามีนา ผ่านไปสามเดือนจะเข้าเดือนที่สี่ละ ของปี เพราะฉะนั้นเนี่ย วันเวลามันไวมากนะ แล้วทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงนะสำหรับโลกใบนี้ มีทั้งเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่แบบว่า มันแย่ลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือจิตใจของเรานะ ดิฉันเป็นกำลังใจให้กับทุกคน นะเหมือนกับเป็นกำลังใจให้กับตัวเองด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าใจเราเข้มแข็งไม่ว่าอะไรมากระทบ หรือเราจะเผชิญกับปัญหาอะไร คุณก็จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ ไม่ว่าข้างหน้านั้นน่ะมันจะเหนื่อยยากลำบาก ข้างหน้านั้นน่ะคุณไม่รู้มันมืดมัวไปหมด คุณไม่รู้ว่าคุณจะก้าวไปเจออะไร แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ หัวใจของคุณน่ะเป็นหัวใจที่แข็งแกร่ง คุณก็จะก้าวข้าม ข้ามสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ผ่านไปได้ได้ดูดีนะอ่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ำคืนนี้ก็ถ้าใคร ฟังถึงคลิปนี้ก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แต่ดิฉันจะนำมาฝากอีกหนึ่งคลิป นั่นก็คือสมการสองตัวล่าง ใครอยากจะดูจะชมต่อก็กดติดตามไว้แล้วก็รอคอยไว้ได้เลย ขอขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ